สวัสดีครับนะวันนี้พามาชมนะครับนะพระ ผงสุพรรณนะครับนะ พิมพ์ทรงดีนะครับครับใคร นวลเนียนนะครับองค์นี้ นะครับ มีรอยนิ้วมือเดิมๆอันนี้ล้างมานะครับนะดูเป็นธรรมชาติ และการตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับชัดๆด้วยการลงกล้องครับ นะครับ ครับใครที่ล้างไม่ออกนะครับล้างไม่ออก และดอกมะขามก็มีนะครับ ก็คงจะมีลายพิมพ์นะครับนะ พระขุนแผนนะคงจะมีลายพิมพ์ นะครับ ได้ดูข้างครับนะ ก็ยังมีคราบไข่ อันนี้เป็นพระเนียนละเอียดนะครับ เป็นพระเนียนละเอียด นะครับรอยตัดนะครับ นี่ขนาดล้างนะครับเนี่ยเห็นรอยลายนิ้วมือนะครับ วันนี้มาดูเบาๆนะครับนะเพื่อนๆครับ เห็นนะครับนะครับ ก็ขอฝาก นะกด subscribe ฝากกดถูกใจฝากช่วยแชร์เลยนะครับ ครับเพื่อเป็น แนวความรู้นะครับในการสะสมพระสำหรับผู้ที่ยังใหม่ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ